ค่ะนี่เป็นลูกค้านะคะ เป็นคุณครูมาดูดวงนะคะ คุณครูมาดูดวง อันนี้เป็นเส้นชีวิตนะคะ นี่เส้นชีวิต เส้นชีวิตกับเส้นสมองนี่เส้นสมองนะคะ เกิดขึ้นห่างกันก็จะเป็นคนที่ฝั่งนี้นะ เกิดขึ้นห่างกัน ก็จะเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ ฝั่งนี้เกิดขึ้นติดกัน ก็เป็นคนสองลักษณะ บทจะเอาแต่ใจตัวเองก็จะเอาแต่ใจ บทที่จะเชื่อคนอื่นก็เชื่อจริงหรือไม่ เนาะนั่นแหละคือบุคลิกของเราเนาะเราก็ดีแล้วล่ะลุงที่เราอ่อนเกินไปมันก็ เป็นเหยื่อของคนอื่น แต่เวลาแข็งเกินไปอยู่กับคนอื่นก็อยู่ยากเนาะก็ปรับครึ่งๆกลางๆนะลูกน่าจะดี แต่เส้นสมองของหนูตรง แล้วก็ยังไงขึ้นอย่างเงี้ย จะรู้จักทำมาค้าขาย จะรู้จักทำมาหมุดธุรกิจการงานหน้าที่นั่นเองแงนขึ้นไป จะรู้จักทำมาหากินนะคะ ไม่ขี้เกียจไม่สันหลังยาวนะคะ เส้นเมื่อกี้ที่มันเป็นเส้นสมองตรงทั้งสองฝั่งแม่ถึงบอกว่าหนูสอนวิทย์
อ๋อ
คนเส้นสมองตรงๆอย่าคิดอะไรตรงๆ ถ้าเรียนสายภาษาเหมือนแม่มันจะโค้ง เรียนสายศิลป์แล้วมันืจะโค้งมันก็จะบอกได้นะคะ
อ ม
แล้วก็มันก็จะมีเส้นบางอย่างที่บอกหมอดู
อืม
ด้วยนอกจากประกอบตรงนี้นะคะ คือวิชาดูดวงมันเป็นวิชาศาสตร์และศิลป์ มันต้องใช้สองอย่างประกอบกันนะคะ ทีนี้ เส้นนี้ คือเส้นวาสนา น้องเป็นคนที่ไหน
เป็นคน ร้อยเอ็ดเลยค่ะ
น้องจะไปที่ไหนนี่ที่ไม่ใช่ร้อยเอ็ดถ้าย้าย
ยังตอนนี้ก็คือแพลนไว้ว่าอยู่บ้านอยู่แต่ถ้าได้ย้ายน้องก็ อยากจะขึ้นเหนือค่ะ
เพราะอยู่ในนี้แปลว่างี้ที่แม่ถาม เกิดที่นี่ไปได้ดีในที่อื่น แปลว่าไม่ได้อยู่ร้อยเอ็ด
อืม
ค่ะนะไม่ได้อยู่ร้อยเอ็ดวาสนามาจากแดนไกลก็แปลว่าเกิดที่นี่ไปได้ดีในที่อื่นนะ เสร็จแล้วของน้องที่ดีก็คือมีเส้นวาสนาเกิดขึ้นตอนอายุมากนะคะ จะมีเงินทางเข้าหลายทาง น้องจะเป็นคนไม่อดเงินนะลูก เนาะจะมีทางเข้าของเงินหลายทางนะ อนาคตรวย อนาคตเมื่ออายุมากนะคะ ตอนนี้ก็มีใช้มีจ่ายเนาะ ทางนี้ เส้นวาสนามานี่เราตัดแล้วขาดนะคะแม่ถึงบอกว่ามันจะมีการย้ายอีกเรื่อยๆนะคะ มีการย้ายอีกเรื่อยๆวันนั้นก็ไม่ได้อยู่นี่แล้วเส้นใจน้องแมงออกเป็นสองแฉก เส้นใจน้องแมงเป็นสองแฉกก็รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางรู้หลบหลีกรู้จะเป็นคนฉลาดเฉลียวมีปฏิภาณไหวพริบที่จะแก้ปัญหาชีวิตในการดำรงชีวิตนะคะ ไม่ทำให้ตัวเองตกยาก ไม่ทำให้ลำบาก ไม่หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตนเองนะ เส้นสมรสมีแอบแยกนิดนึง เส้นสมรสแบบนี้จะได้แต่งงานนะลูกหนูแต่งงานหรือยัง
ยังค่ะ
แต่ได้
เนี่ยหนูจะมาเรื่องนี้เลยค่ะ หนูจะมาเรื่องนี้ค่ะ
เส้นสมรสหนูจะได้แต่งงานนะแต่ว่ามันมีปลายแยกนิดนึง ด้วยความที่เมื่อกี้แม่บอกว่าหนูอ่ะเป็นคนที่แบบว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเวลาหนูแต่งงานหนูก็จะยึดมั่นในตัวเอง สิ่งหนึ่งนะ ซึ่งการยึดมั่นในตัวเองผู้ชายไม่ชอบที่สุดเลย ผู้ชายชอบผู้ชายผู้หญิงโง่ ผู้หญิงแบบ อ่อนแอผู้หญิงที่แบบต้องแบบเชื่อเขาบททุกอย่างซึ่งชีวิตเราทำไม่ได้บททุกอย่างนี่แหละคือข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างเรานะ เนาะเพราะฉะนั้นชีวิตสมรสของลูกนะลูกไม่ดูจากดวงเกิดด้วย ก็อัตตะเป็นกาลีตกดาวเสาร์ทายโทษทุกข์ให้ทายเสาดาวเสาร์ตกกรรมะ หนูจะได้แฟนขอโทษนะถ้าอยู่ในดวงนะลูก
ค่ะ
หนูก็จะได้แฟนที่เวลาเราแต่งงานกันมันเป็นคู่เวรคู่กรรมนะ แต่ว่ามันเป็นดาวเสาร์ส่วน12 12ก็คือราหูดาวเสาร์กับดาวราหูเป็นดาวคู่มิตร ก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแหละแต่ว่ามันจะทะเลาะมีทะเลาะมีเป็นคู่เวรคู่กรรมมีข้อขัดแย้งกันเนาะ โทษแต่เขาก็ไม่ได้ โทษเราด้วย12นี่คนผู้ชายลักษณะ12มักจะมีลักษณะดังนี้นะไม่อย่างใดอย่างหนึ่งหรือเมาบทนะเรียกราหู ราหูก็จะมีลักษณะหนึ่งสีเทาๆ สีเทาๆก็คือดื่มเหล้าเมายาเจ้าชู้เล่นการพนัน ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรือเหมาบท คนที่คบด้วยเป็นอย่างนี้หรือไม่
ไม่ <laughs> ยังไม่เคย
ความ ยังไม่ได้คบใครเหรออาจารย์
ไม่เคยคบใครไม่เคยมีแฟน
จริงเหรอ โอเคเดี๋ยวแม่ดูให้เดี๋ยวแม่ดูให้แต่เราต้องทำใจ ว่าคู่เราจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะในภาพรวมของมือโอเคมีโอกาสได้แต่งงานสูงนะแต่แฟนเนี่ยเวลาแต่งงานก็จะมีข้อขัดแย้งกันนะคะเรื่องการเงินไม่ห่วงนะคะแต่ได้ย้ายอีกนะคะเดี๋ยวแม่จะไปเจาะเรื่องคู่ให้หนูอีกทีหนึ่งนะคะ